สวัสดีเพื่อนเพื่อน YouTube ครับ ผมช่างปานเมืองนนท์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ไฟโซล่าเซลล์นะฮะ ซึ่งไฟโซล่าเซลล์เนี่ยมันเป็นไฟอเนกประสงค์นะฮะ ซึ่งเขาออกแบบมาแล้วผมให้ความสนใจมากนะฮะ เราจะสามารถ ไปตั้งที่ศาล พระภูมิที่เราบูชาที่บ้านก็ได้นะฮะ เพราะว่า ช่วงบ่ายกลางวันเนี่ย หรือช่วงใกล้พระอาทิตย์จะตกเนี่ย เขาก็จะรับแสงอาทิตย์ บรรจุเข้าไปในเครื่อง คือโคมไฟนี่นะฮะ แล้ว ประโยชน์ที่ว่า ได้รับก็คือชาร์จ ไฟเข้าไปแสงอาทิตย์นะฮะจากโซลาร์เซลล์ด้านบนเนี่ยครับ นะโซลาร์เซลล์ด้านบนเนี่ย และการทำงานก็สะดวกง่ายมีสวิตช์ on off ปิดเปิด มีหลอดอิเล็กทรอนิกส์อยู่อันหนึ่งนะใกล้ๆ on off เนี่ยครับนะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องไป เปิดสวิตช์แล้วก็ปิดเลยแล้วก็สามารถจะกันฝนได้ด้วย นะแล้วก็ถอดได้ ถ้าเผื่อเราจะตั้งบนศาลที่มีมุมที่รับแสงอาทิตย์ได้เราก็ถอดวางไว้เลย นะฝนอะไรก็ไม่เข้าเพราะเขาจะซีลไว้หมดแล้วนะฮะ และประโยชน์ก็คือด้านแสงอาทิตย์ด้านตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถือกันว่าพระอาทิตย์ตะวันตกแต่ผมแนะนำกลุ่มพวกเราเนี่ยนะกลุ่มพวกเราใน YouTube ด้วยกันเนี่ย สอบถามผมบอกว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยทิศถ้ามันเลี่ยงกันไม่ได้หรอกครับเพราะที่มันบังคับไม่ใช่เหมือนบ้านนอกนะฮะ ฉะนั้นเราก็เอาดวงไฟดวงเนี้ย ตั้งไว้ด้านแสงอาทิตย์ตะวันตกเลย นะรับแสงอาทิตย์เลย เวลายามค่ำคืน หมดกำลังของ ดวงอาทิตย์ตกไปแล้วเนี่ยแสงอาทิตย์ก็จะกลายเป็นแสงไฟสว่าง โซลาร์เซลล์ทำงานมืดก็จะส่งเข้าบ้านเราสว่างไสว เราเปลี่ยนความรู้สึก นะอย่าไปมองว่าตะวันตกเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรมันเป็นความเชื่อนะฮะฉะนั้นเราก็ เอาแสงอาทิตย์ของพระอาทิตย์เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในบ้านให้สว่าง เป็นอย่างนี้ทุกวัน บางรายเนี่ย ให้มาซื้อของผมไปเนี่ยผมตั้งหลายตัวนะฮะผมก็จัดจำหน่ายให้ แล้วส่วนต่างของการจัดซื้อเนี่ยเราก็ไปช่วยผู้ยากไร้นะฮะผู้ด้อยโอกาสนะนี่ผมเรียนด้วยความ แท้จริงเลยนะฮะ ซึ่งจะเป็นสิ่งเหลือเล็กๆน้อยๆก็มีประโยชน์นะฮะ เอามากลุ่มพวกเราก็มาอุดหนุนกันมากครับพอสมควรนะฮะนี่ผมจะสาธิตให้ดูนะ เมื่อเวลาเข้าในที่มืด เนี่ยผมเปรียบเทียบไว้ว่าเวลามืดแล้วนะฮะโซลาร์เซลล์ตัวนี้ไวมากครับ ไวมากมันจะมีถึง4ทิศนะฮะเขาทำไว้ถึง4มุมที่ผมให้ความสนใจเพราะเขาทำถึง4มุม พลิกไปมุมไหนก็สว่าง นี่ทีนี้ผมแสดงนี่ครับว่าพระอาทิตย์ตกรับไปแล้วเนี่ยไฟก็จะสว่าง แล้ว ดวงนี้ผมทดลองมานานพอสมควร ก็เลยมั่นใจในคุณภาพนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ให้ติดต่อมาทางผมเนี่ยครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการ จัดส่งไปให้กลุ่มพวกเราพอสมควรนะฮะ เพราะว่าเขาให้ความสนใจมาก แล้วกรณีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะ นำเรียนก็คือว่าไฟศาลพระภูมิเนี่ยเราใช้ไฟ220 โวลต์ แต่ลืมไปว่าเวลามันเกิดเวลาฝนตกความชื้นพันผ้าเทปไม่ดีรอยต่อ ทำให้คนที่เกิดอุบัติเหตุพอสมควรนะฮะฉะนั้นอย่างไฟ อันเนี้ย ไม่มีไฟอะไรไปยุ่งกับเขาเลยเขาอาศัยพลังแสงอาทิตย์จากด้านบนเนี่ย ใช่ไหมฮะเราเป็นอเนกประสงค์จริงๆ ถ้าเผื่อไว้ในศาลไม่ได้โดนแสงอาทิตย์ หรือว่าโดน ได้พอสมควรเขาก็จะทำงานของเขา ทีนี้ส่วนบางคนที่ เอาไปก็ไปตั้งไว้นอกศาลเนี่ยนะ เป็นเสาสองด้าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เสียบกับกระถางหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราจะดัดแปลงนะฮะ ชุดนี้เขาก็จะแถมขาให้ด้วยถ้าเผื่อเราไม่ใช้เราก็วางกับพื้น นะฮะ และที่ผมแนะนำเนี่ยเพราะว่าโซลาร์เซลล์ชุดนี้ไวมาก บางรุ่นไม่ไวขนาดนี้หรอกครับบางรุ่นมันต้องไปโดนด้านเดียวถึงจะติดนี่รุ่นนี้รอบด้านเลย ผมก็เลย เสนอนำมาให้เห็นว่าเนี่ยประโยชน์ของการใช้สอยแล้วไม่ปลอดภัยฮะไม่มีอะไร อย่าตั้งไว้ ในที่ที่มัน จำกัดก็ใช้วางเลยนะฮะไม่ต้องใช้นี่ สะดวกมากครับผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ทราบ นะฮะสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ